ทำไมถึงเรียกแปดทิศนะฮะก็มีนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับ ส่วนด้านหลัง ฉากทองจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีฝังพลอยอยู่สามเม็ดนะครับแล้วก็จะมีลานเลขอยู่ด้านบนนี้นะฮะ ที่เห็นอยู่นี้ครับฝังตะกรุดทองคำนะครับ แล้วก็มีเส้นเกษานี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีกด โค้ดวอถออยู่ตรงนี้นะครับวงกลมนี่นะครับ และที่เห็นเป็นเม็ดนี่คือเม็ดข้าวสารหินนะครับ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่อง พบกันใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ ให้รู้จักวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนประเภทล็อกเก็ตนะครับ ที่เห็นนี้เป็นล็อกเก็ต แปดทิศ ฉากทองนะครับ สร้างปี สี่เก้า จำนวนสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์เองนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากเลยนะครับ ลักษณะเป็นอย่างไร ทำไมถึงเรียกแปดทิศนะครับชมรายละเอียดกันนะครับพร้อมกันนะครับ อันนี้คือกล่องเดิมๆจากวัดนะครับจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับกำมะหยี่สีแดงนะครับมีความหนานะครับ นี่นะ และหน้ากล่องก็จะเป็นเขียนว่าล็อกเก็ตแปดทิศนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมนะครับ นี่ รายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้ล็อกเก็ตก็จะเป็นฉากทองนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดก็ เอาออกจากกล่องก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้นะฮะ ทำไมถึงเรียกแปดทิศนะฮะก็มีนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับ ก็เลยกลายเป็น ล็อกเก็ตแปดทิศนะฮะที่เรียกกันนะครับ นี่นะนี่คือด้านหน้านะหลวงพ่อจะหน้าอิ่มเอิบนะฮะ นะเหมือนยิ้มนิดๆนะครับ แล้วก็มี พิมพ์ว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่นะ นี่คือเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเพี้ยนเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าตานะครับ นะทุกอย่าง เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง ฉากทองจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีฝังพลอยอยู่สามเม็ดนะครับ แล้วก็จะมีลานเลขอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็จะมีรันเลขอยู่ด้านบนนี้นะฮะ ที่เห็นอยู่นี้ครับ องค์นี้รู้สึกจะหมายเลขหกสิบสี่นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีพลอยสามเม็ดนะฮะหนึ่ง สอง สามนะครับ ฝังตะกรุดทองคำนะครับ แล้วก็มีเส้นเกษานี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับนี่นะจะมีเส้นเกษาอยู่สองเส้นนะครับ แล้วก็จะมีกด โค้ดวอถออยู่ตรงนี้นะครับวงกลมนี่นะครับ และที่เห็นเป็นเม็ดนี่คือเม็ดข้าวสารหินนะครับ นี่นะ ที่เห็นขาวๆอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นมวลสารนะครับ ผงพุทธคุณนะอัดอยู่ในนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับผมก็เพิ่งได้มานะครับ เพิ่งได้มาเห็นเขาลง หน้าเฟซก็เลยทักไปว่า เปิดให้บูชาไหมเขาก็บอกว่าเปิดผมก็เลย ได้องค์นี้มาถือว่าสมบูรณ์มากนะครับเป็นเลขสองหลักด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็มีสององค์ตอนนี้ที่ได้มานะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างนี้ฮะก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะฮะไล่เลี่ยกันนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมมองว่า พิธีดีนะครับแล้วก็จำนวนสร้างน้อยนะครับ และเป็นครูบาอาจารย์ของเราแล้วก็อยากจะ มาแนะนำให้ศิษยานุศิษย์ที่กำลังศึกษาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน ได้รู้จักนะฮะเผื่อชอบแนวเดียวกันนะฮะจะได้ บูชาสะสมได้ถูกต้องนะครับ นี่อันนี้ก็คือเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะไประเบิด เพื่อทำเป็น มีห่วงนะครับนี่นะครับ อันนี้จะมีเป็นหมายเลขสามหลักนะครับตำแหน่งการตอก การกดโค้ดไว้นะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเข้า ส่วนเม็ดพลอยก็อยู่ด้านบนนี้ฮะจะเรียงอยู่อย่างนี้ฮะแล้วก็จะมีตะกรุดทองคำแล้วก็จะมีเกศาอยู่นี้ฮะ ตะกรุดทองคำจะกดเส้นเกศาลงไปนะครับแล้วก็จะมีเม็ดข้าวสารหินอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีคำว่าวอถอวงกลมอยู่ตรงนี้นะนี่คือตำแหน่งอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เรียงมาอย่างนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับ ล็อกเก็ตแปดทิศนะครับ ฉากทองสร้างปีสี่เก้าของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐินนะครับ ก็ผมก็ยังรับเข้าอยู่นะครับรับบูชาเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าท่านใด มีอยากจะ เปิดให้บูชานะครับก็ส่งรูปมาแล้วก็ทักมาได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนราคาก็มันก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับราคาก็แค่หลักพันนะครับ แต่เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ นี่นะเพราะว่า สายล็อกเก็ตนะผมก็จะสะสมของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยนะครับ เปลือยๆก็จะดูง่ายหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับ ท่านที่กำลังศึกษาอยู่นะครับที่จะสะสมรุ่นนี้นะครับดู คลิปนี้สามารถ เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับนี่นะ การเรียง ของมวลสารนะครับนี่พอ อัด มวลสารนี่ครับผงพุทธคุณนี่ครับก็จะมีเม็ด นี่นะครับ เม็ดพลอยนะสามเม็ดนี่นะครับแล้วก็จะมีกดเลขลงไปนะครับรันเลข จากจำนวนสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับแล้วก็จะมีเส้นเกศา นะ ขั้นต่ำก็คือสองเส้นนะจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตะกรุดกดลงไปนะครับไม่ให้เส้นเกศาหลุดนะครับ แล้วก็จะมีกดโค้ดตรงนี้ฮะวอถอนะฮะวงกลมนี่นะครับที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็มีเม็ดข้าวสารหินอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ นี่คือ ล็อกเก็ตแปดทิศ ฉากทองหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐินนะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลของหลวงพ่อก็จะมีประสบการณ์มากมายนะครับหลายๆด้านนะครับที่ลูกศิษย์ได้ไปบูชานะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ ศึกษาวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐิน และพระเกจิอื่นๆพิธีกรรมอีกมากมายนะครับ ที่สามารถเข้ามาดูและศึกษาได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการบูชาและสะสมต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ